บทที่ห้า เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมันเตหิภิกขุสัตเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสะหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะอัตโขจะตุนนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหต อายังโขภควาสักเกสุวิหารติกาปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมันเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสะหิจโลกธา
ตุหิ
จโลกธาตุหิเทวตาเยภุยเยนะสันนิปตตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะยันโนนะมยัมปิเยนะภควาเย เตนุปสังกะเมยามะอุปสังกะมิตวาภควโตสัน
ติเก
สันติเกปัญเจกคาถา
อาเสย
ภาเสยยามาติอัทโขตาเทวตาเสยยถาปินามะ
ภะละวา
ภะละวาปุริโสสัมมิชิตังวาพาหังปะสาเลยยะ ปสาลิตังวาพาหังสัมมิเชยะ เอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตลาหิตาภควโตปุระโตปาตุละหังสุอัทโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิ
ทา
ทาทิตาโค
ติตาโค
เอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ มหาสมโยปวนัสสมิงเทวกายะสมาคตาอาคตัมหะอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะ อปาลาชิตสังคันติอัตโขอปาลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตัตตละภิกขโวสัมมาทะหังสุงจิตตังอัตตโนอุชุกะมะกังสุสารถีวะเมตตานิคะเหตวะอินทลิยานิ
ลักขัน
ลักขันติปัตถิตาติ อาทโคอปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปลีคังอินทขีลังโอหันจะมะเนชาเตจารันติสุทธาวิมลาจักขุมตาสุนทันตาสุสูนาคาติอัทโคอปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเต คะมิสันติอปายภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายะปริปุเรสันติติอัทโคภควาภิกขุอามันเตสิเยปุยเยนะภิกขเวทัสสะสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติป ตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมันทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอหิสุงเสยถาปิไมหังเอตละหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมันทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติ
เสย
เสยถาปิไมหังเอตละหิอาจิกขิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาถะ สาธุกังมะนะสิกโลทะภาสิสามีติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกะมนุ
กัส
กัสสามิยัตถะปุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสันลีนะโลมหังสะ พิสัมพุโนโอทาตะมะนะสาสุทธาวิปัสสนมะนาวิลา ภุยโยปัญจสเตยันตะวา วเนกาปิลวัฏฐเวตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนละเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตปะมะกะลุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังเตสัมปาตุละหุญาณังอะมนุสสานะทัสสนังอเปเกสตะมัทธคุงสหัสสัง
อัฏฐ
อัฏฐสัตตลิงสตังเอเกสหัสสานังอนุ
มนุษ
อะมนุสสานะมันทสุง อเปเกนันตมัทธคุงทิสาสัพพาพุตตาอะหุงตัจ
ตัจจะ
ตัญจะ
ตัญจะ
สัพพังอภิญญายะววัคคิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวกีสาสเนละเตเทวกายะอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโหหังกิตตยิสามิคิลาหิอนุปุพพโส
ตัสสะ
สัต
สัตต
ตะสหัสสาวยัคขาภุมมากาปิลวัฏฐวะอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานะอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังชะสหัสสาเหมวตายัคขานานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานะอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิลาติสหัสสะยัคขานานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานะอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสละสะสหัสสายัคขานานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานะอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายัคขานานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานะอภิกามุงภิกขุนังส
สมิติงวนัง
มิติงวนัง
กุม
กุมพิโลราชคหิโกเวปุลลัสสะนิเวสนังพยโยนังสตะสหัสสังยัคขานังปะยิลุ
ปะยิลุ
ปาสติกุมพิโลราชคหิโกโสปาคะสมิติงวนังปุริมันจะทิสังราชาทะตะลัทโทปัสสาสติคันธัมพานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภหโวอินทนามามหาภลาอินทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานะอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุละโหตัปปสาสติกุมพันธานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภหโวอินทนามามหาภลาอินทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานะอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปโคปสาสตินาคานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภหโวอินทนามามหาภลาอินทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตรัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปสาสติยัคขานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภหโวอินทนามามหาภลาอินทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโต
ยสัสสิโน
โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมะทิสัง
ทะ
สังทตะลัทโททักขิเนนะวิรุละหะโค ปัจฉิเมนะวิรูปโคกุเวโรอุตตรังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทัน
ทัน
ทัตทันละมานาอัตทังสุวะเนกาปิละวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสะอาคูวันจะนิกา
นิกาส
สทามายากุเว
เตนทุ
กุเตนทุเวเตนทุวิตูจะวิตุโตสหจันทโนกามเสโทจะกินนุคันทุนิคันทุจะปะนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาต
ลิ
ลิ จิตตเสโนจะคันธัมโพนะโลราชาชโนสโพอาคูปัญจสิโขเจวะติมพลูสุริยวัชชสาเอเตจันเยจะราชาโนคันธัมพาสหราชุภิโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูนาสนา
นาภาษา
นาคาเวสาลาสหตัญจกา กัมพลัสสตลาอาคูปายาคาสหยาติพิยามุนาทตะลัทธาจะอาคูนาคายสัสสิโน เอลาวันโนมหานาโคโสปาคะสมิติงวนัง เยนาคะ
เยนาคะ
ราเช
สห
สหสา
สาสหลันติ
หะลันติทิพาทิชาปะขิวิสุทธจักขุเวหายสาเตวะนะมัน
ตะ
มันตะปัตตาจิตตลาสุปันนาอิติเตสะนามังอภยันตตานาคราชานะมาสิสุปันนโตเขมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปัตวะหยันตานาคาสุปันนาสระนะมะกังสุพุทธังชิตวาวชิตะวชิระหัตเทนะสมุทธังอสุรา
สุลาติสา
สิสิตาภาตะโลวาสวัสเสเตอินทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุ
สุลา
ลาทานะเวคสาเวปจิติสุจิติจะปหาลาโทนะมุจีสหสตัญจะปะ
ภะลิ
ลิปุตตานังสัพเพ เวโลจะนามกาสันในหิตวาภะลิงเสนังลาหุพัน
ทะ
พัทธมุปาคะมุงสมโยธานิพันธันเตภิกขุนังสมิติงวนังอาโปจะเทวาปทวีจะเตโชวายโยตะทาคะมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสะสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายะสัสสิโนทะเสเตทัสทากายาสพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนมุทมานะอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง
เวนทูจะ
เวนทุเวนทู
เวนทูจะเทวาสหลีจะอาส
สมาจะทุเวยมาจันทสูปนิ
นิสาเทวา
จันทมาคูปุรคิตา สุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตา นักขันตานิปุลักขิตวาอาคูมันทพลาหกาวสุนังวาสโวเสโทสักโกปาคะปุรินทโท ทะเสเตทัสทากายาสพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสัสสิโนโมทามานะอาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาทาคูสหภูเทวาชละมัคขิสิขาลิวะอลิทกา
จะ
จะโลชาจะอุมมาปุพพนิพาสิโน
ว
วรุณาสหธรรมา
จะ
จะ อัจจุตาจะอเนชกา
สูเลยยะลุจิลา
ยะยะลุจิลาอาคูอาคูวา
สะ
วาสวะนีสิโนสะ
ทะเสเตทัสทากายาสพเพนา
นานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสมานา มหาสมานามานุสามานุสุตตมะ ขิตาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกา อาทาคูหะละโยเทวาเยจะโลหิตะวาสิโน ปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโนทะเสเตทัสทากายาสพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานะอาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากาลุมหาอรุณาอาคูเวขนะสาสหะโอ
ทา
โอทาตะไคยหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักขณา สทามันมัตตา หาละคชามิมิสกาจะยะ
ยะ
สัสสิโนทะนะยังอาคาปชุนโนโยทิสา
ภวิ
อภิวัสสติทะเสเตทัสทากายาสพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานะอาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเขมิยาตุสิตา
มายา
ยามา
ยามา
กัตถกาจะยะสัสสิโนลัมพิตกาลามเสธาโชตินามา
จะ
จะอาสวานิมมานะ
นะละ
ละติโนอาคูอัฏฐาคูปะละนิมมิตา ทะเสเตทัสสทากายาสพเพ
นานัตตวันนิโน
อิติมันโต
โตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง
สัทเทเตเทวนิกายาสพเพนานัตตวันนิโน นามันนะวะเยนะอาคัจชุงเยจันเยส
สทิสาสห
สหปวุฒ ชาติมัคคีลังโอคะตินนะมะนาสวังทะเคโมคะตาลังนาคังจันทังวะอสิตาติตัง สุภลันหะมาปะละมะโตจะปุตตาอิทิมะโตสหสนังกุมาโลติโสจะโสปาคะสมิติงวนัง สหัสสะพลันหะมะโลกานัง มหาพลันหะมา
มาพิ
พิ
ตินทติ
ท ติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทะเส
ทะ
ทะ
ทะเสถะ
ทะเสทะอิสลาอาคูปัจเจ
กะ
กะวะสวันติโน เตสัญจะมันนะโตอาคาหาลิโตปะริวาลิโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเว สะพะลันหะมะเกมาละเสนาอภิกามิปัสสะกัตหัสสะมันทิยังเอถะคันหะทะพันธะทะลาเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปริวาเลทะมาโวมุจจิตถะโกจินังอิติตัตถะมหาเสโนกัน
สะ
กันหะเสนังอเปสยิปานินาตะละมาหัจฉะมัจจะสะลังกัตตวานะเพละวังยะถาปาวุสโกเมโก
อะ
ทะนะยันโต
ทะทะยะยันโต
ทะนะยันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติ สังกุโทอาสะยังวะเส
ตันจะ
ตันจะสัพพัง
ตันจะสัพพัง
อภิญญายะวะวะกิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสา
ละเนละเต
สาสเนละเต
มา
มาละเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอาตัปปะ
มะ
อาตัปปะมะกะลุงสุตวะ
สุพุทธัสสะ
พุทธัสสะสาสนังวีตาลาเคหิปักกามุเนสังโลมัมปิ
พิชะยุง
อิ
อิ
อิชะยุงสัพเพวิชิตะสังคามะ
มา พ
ยาตีตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิ
สาวเกเต
สาวกา
สาวกา
เตชะเนสุตาติ